Life เจริญนครสาทรนะครับ ห้อง Type C2 35 ตารางเมตรนะ เป็น One Bed Plus นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูนะ เดินเข้ามาเจอครัวนะครับ ครัวได้เป็นครัวปิดนะครับ ฝั่งนี้ก็วางตู้รองเท้าได้นะ ห้อง 35 ตารางเมตร พื้นที่ ตามเลขมันอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเขาจัดฟังก์ชันมาโอเคเลย ได้ครัวปิดนะครับ มีบานเลื่อน 3 ตอนให้ เดินเข้ามาในห้อง living room นะครับ ห้องนี้เขาแต่งเป็น one bedroom plus นะครับ ก็คือ living room ก็โซฟานั่งทานข้าวนะ อาจจะต้องนั่งปลายโซฟาคนนึง จะได้นั่งทานข้าวได้ 3 คนนะครับ แล้วก็ที่ห้อง living ก็มีแอร์ให้ 1 เครื่องนะฮะ ในห้อง plus นะครับ ในห้อง plus เนี่ยเขาจัดมาเป็นห้องนอนนะ ซึ่งก็วางเตียงเดี่ยวได้นะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับ ถ้าจะทำนะ แล้วแต่ อันนี้อาจจะทำเป็นห้องทำงานหรืออะไรก็ได้ แต่ผมว่าส่วนที่เด่นก็คือ กระจกนะครับ กระจกได้เป็นเข้ามุมนะ แล้วก็กว้างนะ ให้ดูความกว้าง โอ้ กระจกมาถึงตรงนี้เลย กระจกกว้างนะครับ ความสูงของกระจกก็จะมีขอบเยอะหน่อย เขากดกระจกลงมาให้ต่ำนะ อย่างนี้ถ้าอยู่บนเตียงนั่งหรืออะไรมันก็จะดูมุมมันเปิดนะครับ ดู living นะครับ อ่ะ ทีนี้ตะกี้ข้ามห้องน้ำไปนะ ห้องน้ำก็คือมัน access ได้จากทางห้องครัวนะ ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์อ่างล้างมืออยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ shower อยู่ตรงนี้ก็มีกระจกกั้นให้นะ ก็โอเคนะ ผมว่า อันนี้เราอาจจะเดินทะลุมานะครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนก่อน ห้องนอนนะครับ ก็คือจาก living room นะ ห้องนี้มันจะมีการซอยลำดับที่เยอะหน่อย จาก living room นะครับ เดินเข้ามาในห้องนอน ห้องนอนขนาดดูกว้างนะ ผมว่าอันเนี้ยเขาเน้นห้องนอนนะ ดูกว้างเลยแหละ อย่างตรงเนี้ยวางเตียง king size เลยผมว่าได้ แล้วยังมีโต๊ะแต่งหน้ายาวๆ มีตู้เสื้อผ้าตัว L นะ ผมว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่เน้นให้ห้องนอนมันดูใหญ่นะครับ ห้องนอนก็จะมีบานเปิดออกไปที่ระเบียงนะ ระเบียงเขาก็วางคอมแอร์ไว้ข้างบนนะ ตรงนี้ก็ใช้ take view ได้ แล้วก็จะเห็นกระจกเข้ามุมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าท้ายนี้ห้องนอนได้ใหญ่ดีนะ มีโต๊ะแต่งหน้า มีตู้เสื้อผ้าก็เป็น L shape นะ ถือว่าได้ความคุ้มของห้องนอนดี เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็ห้องนอนก็จะมี อันนี้เข้าใจว่าเป็นบานเลื่อนนะ ในแปลนก็จะเปิดเข้าไปเป็นห้องน้ำได้นะครับ ก็คือ access ได้จากทั้งห้องนอนแล้วก็ living room นะครับ โอเค จัดว่าเป็น layout ที่ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าดีนะครับ